ยี่สิบสองใช่ไหม
ทุกองค์ยี่สิบสอง ตัวนี้ สร้างแค่ยี่สิบสองเหรียญ
เดินทางปลอดภัย สำเร็จชนะโจรปีสองห้าหกสี่ หายาก ตอนนี้แพงไหมราคา
ตอนที่ตอนที่บูชาตอนที่มา
อืม
สี่พันกว่าบาท
นะ
ใช่ครับผม
ตอนนี้น่าจะ
ตัวนี้ก็คือ ไม่ไม่เห็นมีใครมาออกนะ
นะ
เงียบกิ๊บเลย
อ๋อยี่สิบสองเอง
ใช่ยี่สิบสองเหรียญ
อืม สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม สวัสดีพี่เพื่อนที่รับชมช่องสไตล์ผลมทรด้วยนะครับ คลิปนี้นะผมอยู่ที่วัดท่าพูดนะผม ตำบลละขิงครับผมอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ ก็หลังจากที่ ได้ไปกราบหลวงปู่หลวงพ่อนะครับหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับ หลังจากนั้นก็ ทางอาจารย์วิทย์และผมก็ ถือว่า ได้โชคลาภนะผมถือแต่ถือว่าไม่เยอะแต่ก็ถือว่า เป็นความโชคดีนะครับ ครับเดี๋ยวไปถาม อาจารย์วิทย์แล้วก็ พี่นานะครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
ไป หลังจากที่ไปกราบหลวงหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ เป็นไงบ้างได้ ได้ข่าวว่า
มีโชคเลย
ได้โชคโชคลาภ
มีโชคเลย
มีโชคนะครับ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้พูดอะไรมากมาย
<laughs>
แต่ก็ถือว่า
โชคดีนะ
โชคโชคดี
เออ อาจารย์ได้ได้เหมือนกันใช่ไหม
ไม่ได้ผม
ครับผมคือ ไปขอพรหลวงพ่อก็ได้โชคลาภมา โชคลาภตามมาคือหลวงพ่อท่าน ศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะผมถึงอาจจะเป็นไม่เยอะนะครับแต่ถือว่า ก็ได้เป็นหมื่นอยู่
ไม่เป็นหมื่น
ได้เป็นหมื่น
ไม่เหมือน
อาจารย์วันนี้มีวัตถุมงคลนะครับ
เอาออกมาดิ
มาให้ชมนะครับผมก็คือเป็นวัตถุมงคลที่อาจารย์วิทย์ท่านอาจารย์วิทย์สะสมไว้นะครับ
ก็
ที่ศรัทธานะครับศรัทธาหลวง
นิดๆหน่อยๆครับผมพอ พอพอเป็นกระแส
หลวงพ่อเขาเป็นกันใจ
ไปเรื่อยน้ำก็ไปเรื่อย
อ๋อ แต่ก่อนเคยเคยดูคลิปกับอาจารย์นะครับ ตอนนั้นก็มีประมาณสิบองค์อันนี้น่าจะมีเยอะแล้วมั้ง <laughs> สองปีละ ปีสองปีที่ที่ดู
อันนี้เนื้อเงินหน้ากากทองคำ
อ๋อสุดยอด อาจารย์วิทย์นะครับ รวบรวมวัตถุมงคลนะครับ ของหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับลงมาในในถาดนะครับผมก็ น่าจะมีเกือบทุกรุ่นนะนะ มีเยอะนะ เริ่มตั้งแต่รุ่นหนึ่งเลยนะครับนี่รุ่นหนึ่งก็คือทำออกมาหลายคลิปเลยนะครับผมรุ่นนี้ สภาพสึก
รุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสาม
ไปเรียมที่ไหนจะไม่
ก็คือข้างข้างหลังหลุดออกไง
อ๋อ
ข้างหลังหลุดออกแผ่นมันหลุดออกก็เลยก็เลยเก็บไว้
อันนี้ปีหนึ่งสี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ปีหนึ่งสี่ในรุ่นสอง
สองตัวนี้ครับผม
รุ่นสอง สภาพสึกนะครับผมแต่ก็คือ เหรียญแท้ดูง่าย นี่ก็ยังแต่ไม่แพงนะ
ยังยังไม่แพง
ยังไม่แพงนะ
มีมีมีรุ่นแพงเป็นรุ่นเสมา
เห็นมาใช่ไหม
เสมา
แต่รุ่นสาม
ไม่ใช่ของรุ่นสองอะรุ่นสองมันจะมีอยู่สองสองสองทีม
อ๋อ อ๋อเสมา แต่รุ่นสามรุ่นไหน
รุ่นสามไม่แน่ใจว่าจะเป็นนี้ป่ะ
เนี่ย
ถ้าจะไม่ผิดนะ
อ๋อ รุ่นสามนี่ปีสามหนึ่ง หรือว่าเป็นสอง สองสามไหม ไม่ใช่
ถ้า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 เป็นสามหนึ่งเป็นลูกอมองค์นี้
อืม
ลูกอมลูกอมสามหนึ่ง
วัตถุของ หลวงพ่อสำเร็จก็คือ มีอภินิหารเยอะนะครับก็คือ แต่วันด้านวัตถุมงคลนี้ก็ยังราคาถือว่า แต่ละรุ่นยังยังไม่แพงเนาะ
ใช่ครับผม
อืมก็จะมีแพงรุ่นรุ่นหนึ่งอ่ะ
ก็จะ ก็จะมีขึ้นขึ้นลงลง
อ่า มันเหมือนพระยัง ยังไม่มาส่วนกลาง
ใช่ครับ
อ๋อนี่เหนือดวง <laughs> เหนือดวงของ ปู่ศิลา
หลวงปู่ครับผม
ก็ ไปหลายหลายตังค์แล้ว เปิดให้ชมไหมครับ ในกล่อง โอ้รุ่นนี้
ตัวนี้อ่าเรียกอะไรนะ กรมตำรวจประวัติศาสตร์กรมตำรวจครับ
หลวงพ่อสำเร็จประวัติศาสตร์ตำรวจ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วิหารหลวงพิธีพุทธาภิเษกณวิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ ดูดูข้างหลังนะครับ ส่วนตัวทำไมชอบชอบพระผง
ตัวนี้กรมตำรวจเหมือนกันแต่ว่าเป็นเนื้อ
<laughs> นะ อ๋อนี่กรมตำรวจเหมือนกัน
นี่ก็กรมตำรวจตัวนี้เป็น เรียกอะไรนะ
ปีหกสี่ ประวัติศาสตร์ตำรวจ
ใช่ครับนี่ก็
อ๋อรู้อันนี้รุ่นเดียวกัน
ใช่ครับ
รุ่นเดียวกัน อันนี้ก็ ปีหกสี่ เป็นรูปหล่อ รุ่นนี้
ปีสามแปด
ปีสามแปด ที่ว่ารุ่นที่ดังๆปีสามหนึ่งมันก็ดังกันมีไหมรุ่นไหนนะ
ปีสามหนึ่งเป็นพระกิ่ง
ทัดกิ่งอ่ะ
ไม่มีผม
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มี ตัวนั้นอุดผงด้วยหายากแพงด้วยใช่ใกล้เคียงกับแต่ก็ไม่สู้รุ่นหนึ่ง
อ๋อหายากนะ อืม
เพราะเป็นรุ่นแรกของเป็นพระกิ่ง
มีปีสามแปดเนี่ยก็นิยม
ครับผม
นี่พระกิ่งรุ่นรุ่นไหนเนี่ย
ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าปีอะไร จำไม่ได้แล้วเยอะ
ปีหกสามบรรดาลทรัพย์
<laughs> สัตว์พระกิ่ง
อืมนี่ก็สวย มีคนสนใจถามราคาในเปิดเปิดไหมเนี่ย
<laughs>
หรือมาหรือว่าคุยกัน
ก็ ก็ยังดีกว่า
อันนี้ปี ปีห้าหกจาน
ตัวนี้ หน้ากากไหมหน้ากาก หน้ากากทองแดงเลย
อืม ผมเองอะเพิ่งไปหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะไป กราบท่านนะเพิ่งเป็นครั้งแรกนะครับผม กลับมาก็ อะไร ซื้อเบอร์ พัดลมของมูลนิธิ
ใช่ไหม
ได้ได้ได้พัดลม
ได้ได้พัดลมด้วย
พัดลมเฉย ได้พัดลมเฉย
<laughs>
ที่แรกไม่รู้หรอกน้องน้องโทรมา
อ่าฮะ
พี่ได้เบอร์นะ
แบบไม่รู้เรื่องไง
ไม่ไม่รู้เรื่อง เออนี่ เหรียญซาติน
<laughs> ตัวนี้เป็นรุ่นเดียวกัน
ปีปีหกสี่
ตัวนี้ สองรุ่นเดียวกัน แต่คนละเนื้อคนละอัน
อืม ก็สวย อันไหนถ้า นี่ก็ มีคนสนใจก็ นี่เลย ออก นี่ยันดวงมหาลาภ จันยันดวงมหาลาภ
ตัวนี้เพราะตอนตอนที่สั่งเป็นผสมทองคำไง
อืม อ๋อ
ผสมทองคำด้วยนะ
อันนี้ทอง ห้าหนึ่ง
เลขเลข
เลขอ่ะ
เลขห้าหนึ่ง
อ๋อ เป็นพระกิ่งอ่ะเป็น มัน อ๋อ เป็นล็อกเก็ต อืมอุดมวลสาร เออ รุ่นไหนที่ว่าทำแค่สิบเก้าอ่ะนะ
ทำยี่สิบสององค์
ยี่สิบสองใช่ไหม
ยี่สิบองค์ยี่สิบสอง ตัวนี้ สร้างแค่ยี่สิบสองเหรียญ
เดินทางปลอดภัย สำเร็จชนะโจรปีสองห้าหกสี่ หายาก ตอนนี้แพงไหมราคา
ตอนที่ตอนที่บูชาตอนที่มา
อืม
สี่พันกว่าบาท
นะ
ใช่ครับผม
ตอนนี้น่าจะ
ตัวนี้ก็คือ ไม่ไม่เห็นมีใครมาออกนะ
นะ
เงียบกิ๊บเลย
อ๋อยี่สิบสองเอง
ใช่ยี่สิบสองเหรียญ
อืม อืม อันนี้เหมือนเหมือน เป็นเหรียญหล่อหรือว่าเหรียญปั๊ม
เป็นหล่อเหรียญหล่อครับ ตัวนี้ปีห้าสี่
อืม
ปีห้าสี่แล้วจะเป็นปีห้าห้า ตัวนี้ปีห้าห้า ห้าเป็นรุ่นนี้
รุ่นไหนที่แบบของมูลนิธิบ้างอาจารย์ อันนี้เดี๋ยวเราดูเลย
ตัวนี้ย้อนยุคย้อนยุครุ่นหนึ่ง
เอ๊ะ อ๋อมีย้อนยุคด้วย
ย้อนยุคย้อนยุครุ่นหนึ่ง ย้อนยุครุ่นแรก
ต่อคด ได้เก้าเก้ารอบไหม
ครับผมใช่ครับ
ของมูลนิธิรุ่นไหนบ้างอาจารย์ อันนี้
ใช่ครับ
อ่าของมูลนิธิก็คือมีรุ่นนี้แต่รุ่นนี้ ที่ นี่เขาออกมาใหม่ราคาร้อยหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับผมร้อยเหรียญ
ตอนนี้ก็สามร้อยแล้ว
สี่ร้อย
สี่ร้อยใช่ไหมเออที่ไปมันสี่ร้อย
สี่ร้อย ครับ
แต่น่าจะทำเยอะอยู่ นี่น่าจะทำเยอะ อธิษฐานขอพร หลวงพ่อทุกวันนะครับ แล้วก็เป็น รูปลักษณ์หลวงพ่อนี่เป็น รูป หลวงพ่อก็เป็นอ่าตัวแทน นะฮะ รูปเปรียบของพระพุทธเจ้านะครับผมเป็นรูปองค์ของพระพุทธเจ้าเราก็เป็นเป็นอนุสอนุสติด้วยนะครับผมถือว่านึกถึงพระพุทธเจ้าด้วยนะครับ
ตอนนี้สองบารมี
นี่ พ่อสมเด็จศักดิ์สิทธิ์ เนื้อเงินลงยา ทองคำบ่
ครับผม หน้ากากทองคำ
หน้ากากทองคำ นั่นจะองค์ใหญ่กว่านี้นะ
ผมประมาณนี้กำลังสวย
หมายเลขเก้าศูนย์นะครับนี่อันนี้เก้าศูนย์ รุ่นอันนี้รุ่นอะไร
รุ่นสองบารมี
สองบารมี ที่เป็น ปกตัวที่เป็นนี่แหละเล็กๆนี่ก็คือปีไหน ไม่รู้เหมือนกัน
จำไม่ได้ครับผมจำไม่ได้
<laughs> จำไม่ได้
ก็ก็ตอนที่ไปหาหลวงพ่อใหม่ๆแล้วมีโชคก็เลยเช่าเป็นทำเหรียญเหรียญไว้เช่าเป็นไว้จะทำเป็นสร้อยไว้
อ๋อ คาถาของหลวงพ่อก็เป็นคาถาที่จดจำได้ง่ายนะผมพุทธังสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ธัมมังสำเร็จศักดิ์สิทธิ์สังฆังสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะผม ขอพรอธิษฐานนะฮะแล้วแต่
อันนี้หลวงพ่อสุนทร
ถ้าไม่เกิดกฎแห่งกรรมก็คงจะได้สมความปรารถนานะครับ แต่วัตถุมงคลของพ่อนี่ท่านศักดิ์สิทธิ์จริงๆ
ตอนนี้ปี
อันนี้
ปีห้าหก ปีห้าหกนี่ออก ออกของหลวง วัดอะไรนะหลวงพ่อสุ
สุนทร
สุนทร
ตอนนั้นตอนนั้นที่เราไปก็คือขับผ่านอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผ่านอยู่
แต่หลวงพ่อยังอยู่นะอยู่ไหมอ๋อไม่รู้
อยู่ครับผมอยู่อยู่ ที่ที่ว่าที่ว่าล่าสุดที่ อ่า หลวงหลวงหลวงพ่อหลวงพ่อที่มาไปปลุกเสกเนี่ยที่เป็นไปปลุกเสก
หลวงพ่อปู่ศิลา
ใช่ครับใช่ครับ
รุ่น ไอ้สมปรารถนาไหมอ่ะ
อืมใช่รุ่นอะไร
รุ่นรุ่นล่าสุดนะของกรมตำรวจสร้างอ่ะอะไรนะสมปรารถนาแหละ แต่
อืม
ที่ว่าจะว่าจะเช่านะแต่ไม่ได้เช่า
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมี
ไปไปเอามวลสารมาก่อน
เดี๋ยวมีโอกาสได้ไปอยู่
<laughs> อืม มีรุ่นไหนยังไม่ได้ดู ดูหมดแล้ว
ครับผม
นี่ครับมีวัตถุมงคลหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ ปล่อยไหม มี ถ้ามีคนสนใจนี่หรือว่าให้ทักมาก่อน
<laughs>
<laughs>
ก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันครับผมใช่ใช่
เก็บไว้ก่อนฮะอ๋อยังไม่ได้ปล่อยสะสมครับผมสะสมไว้ก่อน
ใช่ครับผม ยังสะสมอยู่ครับผม ยัง ยังกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ครับผม
<laughs> ทางนี้ต้องตัวอยู่ ยังยังไม่ไม่ไม่ปล่อยนะครับไม่ปล่อยอันนี้เอามาให้ชมเฉยๆครับมาเผยแพร่บารมีครับหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะถ้าใครสน ถ้าใคร
ถ้าถ้าใครมีมีโอกาสมีโอกาสหรือยังไงก็แวะไปได้ครับผมใช่ครับผม
มีจิตศรัทธานะก็มีโอกาสแล้วก็ไปไปไหว้หลวงพ่อนะครับผมไปขอพรหลวงพ่อนะครับที่ ที่เนี่ย
วัดหนองตาโล่
วัดหนองตะโล
ไม่ใช่วัดหนองตาโล่อ่ะอำเภอหนองตาโล่เหรอ
อืมบ้านหนองตะโลบอก
เออบ้านหนองตาโล่หนองแคสระบุรี
วิ่ง วิ่งเลียบคลองระพีพัฒน์ไปเลยนะครับ ทางด้านด้านซ้ายนะ
ใช่ครับผมใช่ครับผม
ด้านซ้ายถ้ามาจาก วิ่งเข้าทางจะไปอำเภอภาชีนะครับผมอยุธยา ก็วัดตรงนั้นก็จะมีใกล้ๆกับหลวงพ่อรวย
ใช่ใช่ครับผม
ก็ก็เป็นหลวงปู่ดูวัดสแก
ใช่
นะครับอยู่ใกล้ๆกัน ครับ ก็ขอบคุณจันวิทย์นะครับที่ เอาวัตถุมงคลหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์มาให้ชมนะครับผม
ครับผม
มามาดูเพื่อบารมีนะครับผม
อ่าเพื่อแผ่บารมีครับผม
สำหรับคลิปนี้ ครับผมผมกับจันวิทย์ก็ขอลาไปชมกันก่อนนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม